ช่วงแฟรนไชส์ทางรอดใหม่ by DBD ในยุคโควิด -19 ที่ทั่วโลกต่างได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ กลับมีธุรกิจแฟรนไชส์ที่กำลังเติบโตอย่างสวนกระแสค่ะ ส่วนหนึ่งนั่นเพราะว่าแฟรนไชส์เป็นโอกาสสำหรับผู้ว่างงานหรือผู้ที่สนใจจะเริ่มลงทุนในธุรกิจต่างๆ สามารถเปิดร้านได้โดยแทบจะไม่ต้องลงทุนเองนะคะ รวมถึงยังมีพี่เลี้ยงมีเจ้าของธุรกิจที่เรียกว่าแฟรนไชส์ซอร์ค่ะ คอยให้คำปรึกษาแนะนำกับผู้ซื้อแฟรนไชส์ที่เรียกว่าแฟรนไชส์ซีแบบที่ทำให้แฟรนไชส์ซีนั้นไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง ไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรมากมายด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้ประกอบการแฟรนไชส์หลากหลายแวดวงค่ะ ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมในการทำธุรกิจได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกเหนือจากผลกำไรที่ต้องคาดหวังแล้วในการทำธุรกิจ สิ่งที่พวกเขามองเหนือไปกว่านั้น คือการคืนกำไรเพื่อสังคม เพื่อให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน ไปพบกับพวกเขากันค่ะ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาที่ร้าน Stupid Fry ครับสิ่งที่น่าสนใจเลยคือเปิดมาได้ 2 ปีกว่าๆแต่มีการขยายสาขาไปแล้วกว่า 270 สาขานะครับเพราะอะไรถึงขยายได้เร็วขนาดนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับคุณตั้มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหเห็นบอกว่าเปิดมาได้ 2 ปีกว่า
ครับผม
แต่ขยายสาขาไปแล้วกว่า 270 สาขานี่คือยังไงฮะ
ครับ ครับก็อย่างแรกเลยนะครับรสชาติที่อร่อยนะครับอย่างที่สองคือคุณภาพนะครับของวัตถุดิบนะครับของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทสุรพลฟู้ด
ครับ
ซึ่งบริษัทสุรพลฟู้ดเนี่ยขายอาหารแช่แข็งให้กับ
อืม
โรงแรมร้านอาหารต่างๆครับทั่วประเทศเลย
ครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจกันว่าเราเอาสินค้าของบริษัทอะไปทอดขายกันในตลาดดีกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเลยได้คำตอบมาว่าเกี๊ยวซ่านี่แหละ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์สุด
ที่ตอบโจทย์ที่สุดตอนแรกเนี่ยที่เราเริ่มขายกันเนี่ยเราก็เริ่มพอเริ่มขายได้ดีแล้วเราขายเกี๊ยวซ่าเริ่มจับทางถูกแล้วเริ่มขายได้ดีคราวนี้เราคิดใจว่าตอนนั้นเนี่ยคนตกงานเยอะมากถ้าเกิดเราทำแบบนี้แล้วขายได้อะ
<laughs> ครับ อืม อืม
ทำไมเราไม่ให้คนทั่วไปอะมาลองขายด้วยล่ะ นะครับคือที่มาที่ไปว่าทำไมเราไปทำถึงทำเป็นแฟรนไชส์ของเราอะถูกมากเริ่มต้นแค่
อ๋อ อืม
19,900 บาทเท่านั้นเอง
อ๋ออืม
เรายินดีให้ช่วยเหลือสังคมให้มีคนเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจเยอะๆเพราะว่าพอเราลองแล้วเราพิสูจน์แล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาขายเองนะ
ครับ
ขายเองขายหน้าบ้านตัวเอง
อืม อืม
ยังไงก็กำไรครับยังไงก็สามารถสร้างอาชีพเลี้ยงตัวเองได้แน่นอนในส่วนของเป้าหมายเพิ่มเติมนะครับก็ทางเรานะครับก็จะเข้าร่วมทางกรมพัฒนาธุรกิจนะครับ
อ๋อ ครับ
เพื่อที่จะพัฒนาในส่วนขององค์กรของเราเองด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะสร้างเสริมนะครับความขีดความสามารถนะครับในการขยายสาขาสู่ประเทศเพื่อนบ้านและในอาเซียนต่อไปนะครับผม
ครับ ครับผมเชื่อเลยว่าเรื่องของคุณภาพรสชาติต่างๆนานาเหมือนกันทุกสาขาเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่าอร่อยแน่นอนและใครก็สามารถที่จะทอดได้ง่ายๆตามชื่อเลยก็คือ
ครับ เหมือนกันทุกสาขาแน่นอนครับ ครับผม
Stupid Fry นั่นเองนะฮะ
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับหนึ่งธุรกิจครับที่ทำให้เด็กๆนั้นสามารถเก่งคณิตศาสตร์ได้มากยิ่งขึ้นด้วยกับนี่เลยครับ 072 จินตคณิต by ดรเมียงครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากรู้ว่าจินตคณิตจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ฮะ
ค่ะจินตคณิตก็คือการคิดโดยใช้ภาพลูกคิดนะคะ
ครับ
จินตะก็คือการใช้จินตนาการคณิตก็คือการคำนวณหรือคณิตศาสตร์นะคะน้องใช้จินตนาการมาใช้ในการคำนวณนะคะหลังจากนั้นน้องจะสามารถบวกลบคูณหารจุดทศนิยมเลขติดลบถอด square root โดยใช้ลูกคิดที่ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ใดๆทั้งสิ้นตรงนี้ประสิทธิภาพในการใช้งานของการคำนวณตรงนี้เนี่ยมันจะเร็วกว่าปกติที่เด็กที่ไม่ได้เรียนเนี่ยเป็น 10 เท่าค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ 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 ทีนี้อะไรคือจุดสนใจที่ทำให้ดรเมี่ยงเห็นแล้วรู้สึกว่าโหอันนี้แหละมันคือสิ่งที่เราอยากไปเรียนรู้เพิ่มเติมฮะ
คือจริงๆเริ่มจากพี่เห็นความสามารถของเด็กคิดเลขเร็วก่อนเด็กต่างประเทศเด็กจีนเนาะเราก็รู้สึกเฮ้ยทำไมมนุษย์เราศักยภาพเราทำอะไรได้มากกว่านี้นะ
อืม ครับ
เราก็เลยสนใจเราก็เลยบินไปเรียนทางที่ไต้หวันมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าวิชานี้แค่นี้คือศาสตร์หนึ่งศาสตร์เรายังพัฒนาศักยภาพมนุษย์ให้ได้เร็วขนาดนี้แล้วยังมีอีกตั้งหลายศาสตร์ที่เราน่าจะลงมาพัฒนาเด็กนะคะค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมแล้วถ้าพูดตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาแล้วครับ
ตอนนี้ 72 สาขาค่ะทั่วประเทศไทยแล้วก็มีต่างประเทศด้วยที่กัมพูชา
72สาขาโอ้ ครับผมทีนี้เห็นบอกว่านอกจากเรื่องของการเรียนการสอนแล้วยังมีการส่งเสริมการตอบแทนสังคมด้วยนี่คือยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะก็คือเรามีการให้ทุนการศึกษาเด็กที่ไม่มีโอกาสได้เรียนเราก็จะมีการมอบทุนให้ทุกสาขาจะส่งตัวแทนเข้ามาสาขาละ2คนแล้วก็ยังมอบพวกลูกคิดอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับโรงเรียนมูลนิธิต่างๆเอาไว้ใช้สอนเด็กในโรงเรียนด้วยการอบรมคุณครูตามโรงเรียนที่ไม่มีงบประมาณค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับผม ครับโอ้ถือว่าเป็นประโยชน์นะคุณผู้ชมนะถ้าสมมติใครที่สนใจอยากจะส่งลูกๆมาเรียนก็สามารถที่จะมาได้เลยตัวยศเองเนี่ยยังคิดไม่ทันเลยจบวิศวะมาสู้ไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครสนใจห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีนะคะได้ทุกสาขาติดต่อมานะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมยังจำได้หรือเปล่าครับก่อนที่จะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยได้โอ้โหต้องเรียนกวดวิชากันเยอะแยะมากมายซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องเรียนเยอะมากๆก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยได้แต่เด็กสมัยนี้ครับต้องบอกเลยว่าง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะมีสถานที่ที่สามารถตอบโจทย์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับครบจบในที่เดียวนั่นก็คือ U Passion ครับ พี่แก่นสวัสดีคร
สวัสดีค่ะค่ะ
ับก่อนอื่นเลยยศขออนุญาตถามว่า U Passion คืออะไรครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยพี่มองว่า U Passion เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์นะเป็นโปรเจกต์ที่เราเหมือนจะปั้นน้องเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย
อืม อืม อ๋อ
เวลาที่น้องเดินเข้ามาที่สาขา
ครับ
บางทีน้องบอกเอ้ยน้องอยากเป็นหมอแต่น้องไม่รู้ว่าฉันต้องทำอะไร
ต้องเรียนอะไรบ้าง <chuckles>
<laughs> ต้องเรียนอะไรบ้างฉันต้องสอบอะไรบ้างอะไรแบบนี้
อาๆครับแล้วอย่างงี้ถามว่าที่ U Passion นี้มีการส่งเสริมการตอบแทนสังคมด้วยนี่คือยังไงครับ
เรามีโค้ชนี่คือจุดแข็งเลยคือโค้ชของเรา
ครับ
โค้ชที่คอยแบบคุยกับน้องมาดูกันซิว่าแบบเอ้ย you อะชอบอะไร
อืม
คุณไม่ชอบอะไรตัดออก
อ๋อ
แล้วเล็งเป้าหมายให้เขาก่อนเต็มศักยภาพ
มันจะไปได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วย
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าอยากเรียนหมอทีนี้เรามานั่งดูแล้วอ๋อผลการเรียนของน้องความชอบของน้องมัน match กันพอดีเราก็ส่งเสริมจุดที่สามารถน้องเป็นหมอได้เลยทันที
ถูกต้องค่ะ เราตั้งใจทำให้น้องเนี่ยดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่นั่นเองอะค่ะและทำให้เราสามารถที่จะผลิตเด็กๆที่มีคุณภาพคืนสู่สังคมค่ะ
อืม อ๋อ ครับผม หลังจากที่ได้ไปอบรมกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วทางกรมส่งเสริมอะไรบ้างหรือว่าได้ความเอาความรู้อะไรมาใช้กับ U Passion บ้างครับ
โอ้โหพี่บอกเลยแบบ มันคือที่สุด แล้วพี่ได้ข้อมูลจากตรงนั้นเนี่ยมาปรับระบบหลังบ้านพี่ตอนนี้พี่เชื่อมั่นมากว่าระบบหลังบ้านพี่พร้อม
ใครที่กำลังค้นหาตัวเองหรือรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรแต่ยังไม่รู้วิธีการว่าจะทำยังไงให้ตัวเองสำเร็จได้ที่นี่คือสิ่งที่คุณต้องการอยู่พอดีครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาสำรวจตลาดร้านสะดวกซักค่ะ ซึ่งธุรกิจแนวนี้เกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ มีตัวเลือกให้กับผู้บริโภคหลากหลายเลย แล้วทำอย่างไรล่ะธุรกิจสะดวกซักของเราถึงจะนั่งอยู่ในใจผู้บริโภคนะคะ วันนี้พามาที่ลอนดี้บาร์มาหาคำตอบนี้กันค่ะ คุณชานนท์คะทุกวันนี้ธุรกิจร้านสะดวกซักนี่มีมากมายมองไปทางไหนก็เห็นร้านสะดวกซักเต็มไปหมดเลยเล่าที่มาที่ไปของลอนดี้บาร์ให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับลอนดี้บาร์นะครับเป็นร้านสะดวกซักที่มีต้นกำเนิดจากประเทศมาเลเซียในปี 2013 และทางผมได้นำเข้ามาในประเทศไทยในปี 2018 จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา 4 ปี เราขยายสาขาในประเทศไทยแล้วกว่า 180 กว่าสาขานะครับผม แล้วก็มีแผนที่จะขยายไปยังในกลุ่มประเทศ CLMV กัมพูเชีย ลาว เมียนมา และเวียดนามด้วยครับ
มีเป้าหมายในการทำธุรกิจเพื่อคืนกำไรให้สังคมด้วยใช่ไหมคะสำหรับลอนดี้บาร์
แน่นอนครับผมลอนดี้บาร์ มี mission และ vision เพื่อยกระดับคุณภาพสุขอนามัยในชุมชนชาวไทยทั่วประเทศ ให้โอกาสแม่บ้านต่างๆ ที่เป็นคนในท้องที่เข้ามาร่วมงานกับเรา เรายังมีโปรเจกต์โครงการที่จะคืนกำไรให้สังคมนะครับ โดยผู้ที่มาใช้บริการในร้านสะดวกซักลอนดี้บาร์จะมีส่วนร่วมทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ ทุกๆเดือน และนำรายได้ส่วนหนึ่งบริจาคให้การกุศลมูลนิธิต่างๆนะครับในประเทศไทย
การพัฒนาส่งเสริมจากทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าช่วยในการต่อยอดโอกาสทางธุรกิจของลอนดี้บาร์ยังไงบ้างคะ
อันนี้ต้องขอกราบขอบคุณกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เป็นอย่างมากนะครับ ที่ ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งความเข้าใจในการดำเนินธุรกิจแฟรนไชส์และเป็นการเพิ่มและยกระดับสุขอนามัยในชุมชนชาวไทยครับผม
ถือเป็นน้องใหม่มาแรงในธุรกิจสะดวกซักที่ต้องจับตามองทีเดียวนะคะ ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะทำให้ร้านค้าที่กระจายอยู่ตามชุมชนต่างๆ หรือว่าร้านโชห่วย ค่อยๆ เสื่อมหายไปตามกาลเวลาอย่างน่าเสียดาย ทุกวันนี้มองไปทางไหนก็มีแต่ร้านโมเดิร์นเทรดเต็มไปหมด แต่วันนี้ค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักกับธุรกิจแฟรนไชส์ค้าปลีกแฟรนไชส์หนึ่งซึ่งเขามองเห็นจุดเด่นของร้านโชห่วย อยากที่จะต่อยอดพัฒนาโชห่วยให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะทำตลาดแข่งขันกับโมเดิร์นเทรดได้สบายๆค่ะ ค่ะดรถัดคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ J&C iMart นี่คืออะไรคะ
J&C iMart เป็นนวัตกรรมร้านค้าสร้างอาชีพเพื่อชุมชนนะครับ โดยที่เรามีเป้าหมายในการสร้างงานสร้างอาชีพ ให้คนในต่างจังหวัดโดยเฉพาะ เศรษฐกิจฐานราก ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเรามีช่องทางที่ออกแบบมาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้นน้ำของเราเรามีสินค้าของ
ค่ะ
J&C เนี่ย30,000 กว่ารายการ เรามีระบบชำระเงิน e-payment เรามีระบบการส่งสินค้าทั้งส่งไปให้บ้านลูกค้า ส่งให้ตัวแทนผู้ประกอบการ หรือว่าส่งให้ลูกค้าโดยตรงในชุมชน
มีเป้าหมายในการทำเพื่อสังคมด้วยใช่ไหมคะ
การที่เราสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อคนในชุมชน มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนจำนวนหมู่มากได้เข้าสู่โอกาสในการมีอาชีพ เราก็ได้ช่วยเหลือ 200 ชุมชน ก็เท่ากับว่ามี 200 เกือบ 200 ครอบครัวเนี่ยได้มีอาชีพที่มั่นคงขึ้น
ทราบว่าได้มีการดำเนินการร่วมกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในการต่อยอดโอกาสทางธุรกิจแฟรนไชส์มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงพาณิชย์ที่ได้สร้างในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร หรือว่ากระบวนการเรียนรู้แบบนี้เนี่ยทำให้ J&C ของเราเรียกว่าติดปีก แล้วก็อยู่รอดในช่วงของโควิดมาจนถึงตอนนี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะได้ฟังคงคิดคล้ายๆกันกับดิฉันค่ะว่าการมีอยู่ของ J&C iMart นั้นดีต่อใจเหลือเกินนะคะมันคือการติดปีกให้กับโชห่วยของไทยและที่สำคัญการพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเข้ามาติดปีกให้ J&C iMart นี้เราก็จะได้เห็นการเติบโตของบริษัทแบบที่น่าชื่นชมและต้องจับตามองต่อไปยาวๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ร้านอาหารสไตล์เกาหลีจ๋าแต่ทุกเมนูนั้นคิดค้นโดยคนไทย ต้องบอกเลยว่าเป็นเกาหลีสัญชาติไทยแท้นะครับหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับพี่แพมครับก่อนอื่นเลยครับโหเข้ามาบรรยากาศแบบนี้
สวัสดีค่ะ
8 All Day เป็นร้านสไตล์ไหนครับเนี่ย
เราเป็นคาเฟ่สไตล์เกาหลีค่ะ
เกาหลีเลยแต่เห็นบอกว่าทุกเมนูนั้น เป็นเกาหลีก็จริงแต่คิดค้นโดยคนไทยทั้งรสชาติอะไรหลายๆอย่างเป็นคนไทยนี่คือยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือได้รับแรงบันดาลใจเนาะจากซีรีส์เกาหลีแล้วก็เห็นว่าเขามีแซนด์วิชแบบนี้อยู่
อืม เออ
ซึ่งเราเองเป็นคนไทยเราก็อยากไปทานแต่เราไปไม่ได้ก็เลย
ครับ อืม
ทำขึ้นมาเองเลยค่ะ
อ๋อทีนี้ถ้าถามว่าจุดเด่นของร้านนี้ล่ะครับคืออะไร
จุดเด่นของร้านของเรานะคะก็คือเราเป็นมีโทสต์แซนด์วิชแนวตั้งค่ะที่ข้างในเนี่ยจะเป็นไส้ออมเล็ตหรือว่าไข่นุ่มนะคะแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยหน้าต่างๆนะคะซึ่งส่วนประกอบเนี่ยโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะแต่ในบางเมนูเนี่ยก็จะมีผสมผสานความเป็นไทยด้วยค่ะ
ครับ อืม อืม ครับผม อ๋อ
Egg All Day เราคำนึงถึงการคืนคุณค่าสู่สังคมด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชุมชนจังหวัดนครปฐม
เห็นบอกไข่นี่ก็เป็นไข่อารมณ์ดีไข่ออร์แกนิกด้วยคัดสรรมาอย่างดี
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ผักก็เป็นผักออร์แกนิกด้วยค่ะ
โอ้ทีนี้ในมุมของเรื่องของการเข้าไปอบรมเห็นบอกว่ามีส่วนในการเข้าไปอบรมกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าครั้งนี้เองเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้มาใช้อะไรกับธุรกิจของเราได้บ้างครับ
ใช่ โอ้เยอะเลยค่ะเพราะว่าทำให้เรารู้ระบบของการจัดการแฟรนไชส์ที่ดีนะคะเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราก็เอามาปรับปรุงพัฒนาของเราเองค่ะจนกระทั่งตอนนี้เราได้มาตรฐานแฟรนไชส์จากกรมพัฒนาธุรกิจแล้ว
อืม อืม ครับ โอ้เพราะฉะนั้นใครที่เห็นแล้วอยากทานห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการที่เราได้พูดคุยกับผู้ประกอบการแฟรนไชส์ในวันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าทุกความคาดหวังของผู้ประกอบการ นอกเหนือจากผลกำไรจากการประกอบธุรกิจแล้วค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือความสุขทางใจและความประทับใจ จากการได้คืนกำไรให้กับสังคม ซึ่งจะทำให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และทั้งนี้นะคะ ภายใต้การสนับสนุนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะ ก็เชื่อว่าจะสามารถทำให้ธุรกิจนั้นเกิดโอกาสในการต่อยอดไปก้าวไกลยิ่งขึ้นค่ะ